การติดตามผลการดำเนินงาน หน่วยงานสังกัดกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา วิทยาเขตสตูล โดยผลการดำเนินงานยกระดับเศรษฐกิจและสังคม รายตำบลแบบบูรณาการ 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ หรือโครงการ U2T ของพื้นที่จังหวัดสตูล เพื่อนำเสนอผลความร่วมมือในการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงอว.และหน่วยงานในพื้นที่ในการพัฒนาจังหวัดสตูล สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน กับศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม
ดิฉันในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา วันนี้มหาวิทยาลัยเราได้รับเกียรติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม พร้อมทั้งสี่เสือที่ร่วมลงมาดูตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาโดยเฉพาะวิทยาเขตสตูลที่เราเป็นอว.ส่วนหน้าของกระทรวงในการดำเนินงานเพื่อพัฒนาท้องถิ่นจังหวัดสตูลในทุกภาคส่วนร่วมกับภาครัฐภาคเอกชนและสถาบันการศึกษาต่างๆของจังหวัดสตูลค่ะ
โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคม รายตำบลแบบบูรณาการ 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัย หรือโครงการ U2T ของพื้นที่จังหวัดสตูล ถือเป็นการส่งเสริมศักยภาพและสร้างมูลค่าเพิ่มในการพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน รวมทั้งเป็นการนำเอาทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการเชื่อมโยงธุรกิจการท่องเที่ยวที่เป็นเอกลักษณ์ของตำบล
อบสนานะครับได้มีโครงการ UT ในพื้นที่นะครับ10 ตำบลนะครับโดยดำเนินการร่วมกันทั้ง 4 มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งในการพัฒนาครั้งนี้นะครับเราช่วยเสริมศักยภาพเศรษฐกิจฐานรากของสตูลเนี่ยนะครับเป็นมูลค่ามากกว่า 100 ล้านบาทนะครับโดยเดียวนะครับมีความคุ้มค่าในการลงทุนนะครับจากลงทุน 1 บาทเนี่ยเราได้มูลค่าเพิ่มจากการลงทุนเนี่ยประมาณ 9.25 เท่าเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นโครงการนี้เป็นโครงการที่มีความเข้มแข็งนะครับส่งเสริมศักยภาพของจังหวัดให้มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน สร้างความ เข้มแข็งให้กับจังหวัดสตูลอย่างยั่งยืนครับผม
มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาวิทยาเขตสตูล ได้ทำความร่วมมือกับหน่วยงานราชการหลากหลายภาคส่วน โดยได้รับความร่วมมือกับอุทยานธรณีโลกสตูล เพื่อดึงอัตลักษณ์ของความเป็นโลกใต้ทะเลเมื่อสมัย 500 ล้านปีก่อน มาพัฒนาการท่องเที่ยว พัฒนาเศรษฐกิจหมุนเวียน และพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวสตูล
อุทยานธรณีโลกสตูลนะครับเป็นองค์กรที่ได้รับการจัดตั้งขึ้นโดยจังหวัดสตูลนะครับในเรื่องของการนำในส่วนของความหลากหลายทางด้านระบบนิเวศนะครับรวมถึง ความหลากหลายทางด้านธรณี จากสิ่งที่เราได้ค้นพบเนี่ยก็นำไปสู่ความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยในพื้นที่ โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับ เราก็ได้ นำงานวิจัยด้านความหลากหลายทางชีวภาพเข้ามานะครับเพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ให้ได้ใช้ประโยชน์นะครับ ทั้งนี้อุทยานธรณีนั้นก็มุ่งเน้นในเรื่องการอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์อย่างมีคุณค่านะครับ เราก็ส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ยได้พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อเชื่อมโยงกับความหลากหลายทางชีวภาพ และความโดดเด่นทางธรณีวิทยานะครับ จนปัจจุบันสินค้าของชุมชนก็มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ควบคู่กับการสร้างความรู้ความเข้าใจในเชิงอนุรักษ์กับพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปด้วยครับก็นับว่าเป็นความสำเร็จที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาได้เข้ามามีส่วนผลักดันทำให้เกิด ผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปธรรมนะครับ
นี่ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวของความสำเร็จในการยกระดับเศรษฐกิจมหาวิทยาลัยสู่ตำบล หรือโครงการ U2T ของพื้นที่จังหวัดสตูล เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจในระดับชุมชน ทั้งการสร้างงาน การพัฒนาอาชีพในชุมชน เพื่อให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 สืบไป